การดำเนินชีวิตและความเชื่อ ฮีต12นะคะเป็นประเพณี ของชาวอีสานส่วนใหญ่นะคะแล้วก็คอง14เป็นหลักพื้นฐานการดำเนินชีวิตของชาวอีสานนะคะแล้วก็คลำนะคะการคลำซึ่งเป็นภาษาแปลว่าข้อควรละเว้นและความเชื่ออื่นๆนอกจากฮีต12ฮีตคองซึ่งจะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแล้วคนอีสานยังมีความเชื่ออื่นๆซึ่งมีปรากฏในประเพณีพิธีกรรมต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นความเชื่อซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติไม่ว่าแต่จะเป็นไสยศาสตร์ความเชื่อเรื่องนาคความเชื่อเรื่องขวัญความเชื่อเรื่องผีและความเชื่อในเรื่องของพญาแถน นะคะก็จะเป็นรูปของคอง14ฮีต12คอง14ข้อคลำจารีตต่างๆนั่นเอง นะ